รีวิวโคกหนองนาสูบน้ำใกล้โคกหนองนาเมื่อนี้ สูบน้ำ น้ำอยู่ ก็ใหญ่ เดี๋ยวไปดูโคกหนองนาก่อนนะ ดูโคกหนองนาก่อน แม่ต้นตาลมีลูกเปล่าวะเนี่ย โอ้มะพร้าวก็มีเว้ย มะพร้าวก็มี โอ้แล้วเมื่อคืนนี้ใครนอนเนี่ย เมื่อคืนนี้ใครนอนเนี่ย
ไอของชุดไอแมคโครเนี่ยครับ
อ๋อชุดแมคโครเขา ดูแมคโครทำโคกหนองนาก่อน รู้สึกว่างามมากเลยทำโคกหนองนา มีแมคโคร2 คัน กำลัง ทำโคกหนองนาอยู่ ตอนนี้กำลังฮิตเลยโคกหนองนาเนี่ย กำลังฮิตเลย มีแมคโคร กัน ทำเป็นตัว S กับตัว L S ทั้งคู่ L อยู่หน่อยเดียว มองไปก็ S มองมาก็ L จากเศรษฐกิจพอเพียงของราชดำริ โคกหนองนา กำลังแต่งให้สวยงามที่สุด ต่อ โคกหนองนาโมเดล ตักดินตั้งคันรู้สึกว่าดินจะเละไปหน่อย ที่ทำโคกหนองนา ทำอย่างสวยงามเลย อยู่ใกล้คลอง ซอยของกรมชลประทาน หน้า อบต. หนองปรือ จากโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโคกหนองนา ที่ไรที่ คันสีส้มเล่นดินเละๆ โอ้ งามเว้ย ขุดยักษ์ฟันเลื่อยซะด้วย เออ งาม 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 สุด งามสุดๆ เลย โอ้ ธุรกิจบ้านนอกก็สูบน้ำทั่วไป คันตัว T ตัว L ที่บ่อหลุมโคกหนองนา รู้สึกสวยงามมาก เท่มากเลย แมคโครสีส้มกำลังทำงานอยู่ ของขุดฟันเลื่อยซะด้วยเนาะ เออ ขุดรูปหัวใจไว้กลาง รูปหัวใจ